สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ พา น้องมิสเตอร์โดนัทค่ะ จัดสถานที่นะคะ สวนหย่อม ทำไว้นั่งเล่นนะคะ อ้าว จะช่วยแม่ขนก็ไปเล่นกับหมาซะแล้ว ขนมาแล้ว นี่เราก็จะวางนะคะ ทำสองชั้น เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา วางไว้ตรงนั้นแล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงไหนก็ไม่ดี เฮ้ย โดนัทก็ขนไปค่ะ ไอ้ตังๆกับบราวนี่นี่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วขนมาเรื่อยๆนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นที่เรา วางต้นบอนสี แล้วเราก็จะทำที่ นั่งเล่นนะคะ ถ้าตอนไหนร้อนๆก็จะออกมานั่งเล่นข้างนอกหลังบ้าน ตรงที่กรงหมาน้อย อันนี้ก็ทยอยเอาบอนนะคะมาวางไว้ เดี๋ยวค่อยจัดเอามา วางไว้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด แต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะ ทำงานกันวนไปค่ะ ถ้ามีสวนหย่อมเล็กๆเราก็จะได้มานั่งเล่นกันนี่เป็นฮกหลงนะคะ อยากจะแยกกระถางแต่ว่า ยังทำใจไม่ได้ค่ะสวย เนี่ยค่ะ ที่วางเรา สวยงามมาก ได้ฝนมานะคะก็จะ สวยแบบนี้นะคะ โดนฝนนิดหน่อย